โอ้ ครับนี่ เป็นเซียนเบ็ดครับมาพ่อเซียนเบ็ดครับได้ปลาโดใหญ่เลยครับนี่ให้ติดตาม ให้นำแนเด้อครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มายามรอบครับมากู้รอบ จากน้องนี่ไปซื้อใส่อยู่กุดเทื่อนึงครับ ใส่มาลายมือลายเว้นกับบ่ถึกน้ำเพิ่นจักเทื่อแล้วครับ นี่ก็ที่กู้ไปเฮ็ดไม้ก็ไปใส่อยู่กุดเทื่อนึงครับตอนนี้พ่อใหญ่ยอก็มาแล้วนี่ครับ ขึ้นมาแต่ยามอยู่ซี่แล้วครับ
อยู่ที่ว่าถือบ่ถือดอกครับนี่
อยู่ซี่ได้
โอ้ยเดี๋ยวจะฟังกันต่อ
ปลายังคือตัวใหญ่ๆ
ก็พอตัวนึง
นั่น ถือบ่นี่
โอ้
ว่าคือยังว่าส่งสิเปียกๆ
เปียกก็บ่ถือดอกก็ถือดิตัวนี้มันต้องมาจังซี่
เอ้ยได้ปลาคอตัวนึงบ่ไข่มานซะมื้อนี่
บ่หมานดอกครับซุมื้อนี่
มันจะได้บ่
มันเป็นจังไดดอก บ่หมานเอาเลย
บ่มานมื้อนี่
บ่คือดอก
เพิ่นได้ปลาคอ
คอตัวนึงนี่
ปลากระตอบ
ตับน้อย
ครับ
หาหกตัว บ่หมาน
นี่เอามาใส่บางนี่วะ รอบเจ้า
วันนี้ละรอบ หมดแล้ว
เราหาเจ้ามีรอบมานครับ
เออ
มื้อนี้กันนี่ก็สิมากู้รอบเลยครับ
ย้ายที่มื้อนี่
ย้ายมองครับไปหาน้องไม้พุ่น
น้องนี่บ่คือหรอ
น้องนี่
เป็นเดือนเหรอ
ใส่ประมาณน้ำเขาเป็นเดือนแล้วบ่ได้ป้าพอ 10โตดอก บ่ได้อยากไปลองเบิ่งอยู่พุ่นหลายๆจ้ะ ใส่ทิ่มไว้พุ่นไปน่ะ
มันคือบ่
ครับ นี่ก็รอบน้อยครับ โอ้มื้อนี้
เอาซอยถือไปให้มา
ไปติ
ไปสิ มาใส่บ่คุ้มค่ายางเนาะ
ป้าอักแล้ว เดี๋ยวฝนตกมาอีกอ่ะ สิถืออยู่ว่านี่
เออฝนตกมาอีกก็สิคืออยู่อันนี้ว่ามันตกแน่ซ้ำนี่ก็ว่ามันสิ บ่แม่นอยู่นะมันคือ อีกสอง
โอ้นะครับล่างนี่ก็ถึก
สองนี่
อีกสองตัว เยอะ
พอใส่ได้ดอกซ้ำนี่
ซ้ำนี่ก็ไข่แน่เบิ่น
ซ้ำนี่ใครแน่อยู่ก็ถึงซ้ำนี่
รอบก็บ่ใหญ่นะรอบน้อยๆนะ
รอบน้อยๆนี่ครับนี่เฮ็ดหางออกมาจังซี่เวลามันถือมันก็สิ
โอ้อันนี้ สองสั้นเลยตัวนี้ตะข่ายดำนี่
ตะไคร้ดำเฮ็ดสองชั้นเคียงนี่เคียงมันแตกนี่ ทางใต้บ่แตกมันสิแตกมันแตกแถวนี้
มันสิ
มันเหลือก็เลยเฮ็ดอันนี้
ป้ามาก็ต้องขึ้นเทิงเลยเนาะ
เออมันคือนี่แตกนี่นี่ แต่ตัวนี้มันสิถือมันก็จะต้องจุ่มๆขึ้นจังซี่นะ
ปลารุ่นนี้ มาเป็นครูเลย
เออมันเป็นมันเริ่มมันไปเป็นคู่มัน
ได้บ่หลายแต่ก็พอปนอยู่
พอได้แล้วง่ายนี่ละ หัดปั๊บตะกี้บ่ได้หัดแบบนี้ บักใหญ่เตียนออก มาตัวนี้ใครแน่ เดี๋ยวก็มัดปั๊บไปนี่ บ่ไปตะมวนน้ำเขาเนาะเขาว่าเกือบ5 โลวันนี้มา
เอ๊ะ มือฝนตกบ่
เมื่อฝนตกนี่ผมได้เกือบ5 โลนี่
แต่ว่า ปลากุดบ่มีไผเฮ็ดได้หยังหาได้เลย
โอ้ยไปเฮ็ดหยังมันได้เนาะ
จอกมันหนาแฮงโพด
จอกมันหนาแล้วก็บัดนี้ก็ บ่มีวิธีดอกมีแต่ไปเจาะใส่รอบนี่ล่ะ
นั่นแหละไปเจาะก็ง่ายได้
ปาดเนาะ
เอามีดไปปาดนำเป็นสนมอันนั้น
เป็นสนมแล้วปาดแล้ว
ปาดยกออกมันก็เป็น
เป็นช่อง
บัดนี้จอกก็บ่มีสิไหล นี่ปานใด
มันบ่ไหลก็เอาขวดได้เนาะ เอาขวดออกนี่มันสิไหล
มันสิมีแต่ตัวเก่าๆเนี่ยมันสินี่แน่
ตัวฝุ่นๆเนี่ย
ไปหาเบิ่งน้ำซีครับ น้ำซีอยู่เขื่อนครับ ทางไหนนี่
ว่าจะไปเบิ่งน้ำมาแหละหาหม่องใส่รอบ
ใส่รอบบ่มีหรอก ครับ โอ้ ครับนี่ เป็นเซียนเบ็ดครับมาพ่อเซียนเบ็ดครับได้ปลาโดใหญ่เลยครับนี่ โอ้ เอามานี่บัดนี้
เอาตรงนี้แล้วนี่เอา
ครับนี่ปลาโดครับ คือ ลายอำลามขึ้นงูเหลือมครับ
มาดับรถไว้ดับรถนี้
ครับ นั่นครับ ผมมาซี่ครับมันนี่มาพ่อ มันทกเบ็ด ได้พอดีครับโอ้เสียดายมาได้ มาเบิ่งต้นทกนี่ ครับ มาซิดเบ็ด มาแล้วตอนนี้
เอาไหมเฮ็ดงานก่อน
เฮ็ดงาน ใส่เหยื่อเอาทกเหยื่อหยัง
ว้ายเขียดอีคิก
เขียดอีคิก อย่า
บ่มีกบ
เอากบช่วงนี้มันมีอยู่บ่
นี่บ่ได้ไปซื้อ
ครับ นี่ก็
บ่ได้อยู่
มาพอดีครับนี่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ปลาโด ปลาโด ครับ ประมาณ2 โลแล้วนี่
2 โล
ครับ ประมาณใหญ่ครับ2 โล ครับ นี่ก็ เซียนเบ็ดครับนี่ บ่ตกเบ็ดปรากฏบ่
มันขึ้นไปมีคนตกว่ะ
ให้สี่ห้าคนอยู่นั่นนะ
ได้อยู่บ่
จากแล้วก็อยู่ฟังทางพุ่น
อ๋อ
น้ำมันหล่นแห้งแล้ว
แห้งบ่
แห้งว่ะ
ไปเดียวขึ้นไปเดียวขึ้นมาเนี่ยขอซักใหม่ไว้ไหม ไปเดียวขึ้นหล่นใหม่ไปเดียว
มันหล่น แห้งแล้ว
ความแห้งบ่
อันนี้ก็ ตัดเสือกเอาเลยตัวนี้
ตัดสลิง
ตัดสลิงโอ้มันกินเลิกวะ
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยโอ้ หมานแล้วหมานแล้ว
ครับมาแล้วมาแล้วมาแรงเอาไหมพี่น้อง
ตอนนี้ก็เพิ่นลุกมาแต่ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านไปเฮ็ดงานต่อครับนะ
ตอนแรงมาไหม
ตอนแลงก็เลิกงานมา
ครับ เลิกงานมาไหม
โอ้ยบ่ได้มาแต่เช้าเนาะกันมาแต่เช้าจะได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนทกตอนมันถึกนี่สิม่วนคักแน่เนาะ
ผม
ดินแฮง
ดินแล้ว ปลาหมุนมืด
ปลาหมุนเนี่ย มื้อวานไหน
มาพี่น้อง
มื้อวานไหนมาบ่
มื้อวานบ่ได้มากำลังมามื้อนี้แหละน้ำกำลังขึ้น
ก็น้ำกำลังหลายกำลังขึ้น น้ำซีขึ้นแฮงครับ
ขึ้นแฮงขึ้นแฮง
มาทกเบ็ดก็ได้เลยมานเลยครับ มื้อแรกเลยบ่มื้อนี้
มื้อแรก
มื้อแรกก็มานเลย มันมีหลายบ่ขึ้นอยู่นี่
หลาย ขึ้นเรื่อยๆแหละน้ำอุ่ม
โอ้เจ้าอะไรมาหัดทกเบ็ดอีกแล้วนี่
รอน้ำนิ่งๆ ไป
ครับตอนนี้ก็สิไปเบิ่งเฮือก่อนครับพี่น้อง
เรือไปไส
เฮืออยู่ทางเทิงพุ่นน่ะ มื้อก่อนน่ะก็ได้ไปมุดเอา
บ่แม่นสิได้มุดอีก
มื้อนี้เอาใส่กุญแจไว้ทางเทิงอยู่
ดึงเอาเลย มื้อวานพี่รักก็ได้ตัวนึง
นั่น ได้อยู่นี่น่ะ
ซ้ำๆกัน
เมื่อครับ มื้อวานเนี่ย มีคนเขาได้อีกตัวหนึ่งว่าซั่น
ตุ่มได้บ่ตุ่ม
บ่ ลาไฟทางเทิงบ่ได้
บ่ถึงนะ
อันนี้พอใส่แล้วนี่ทางใต้
พอใส่แล้วนะ
พอแล้ว
ไป ไปก่อนครับ
ครับ ตอนนี้ก็น้ำชีก็ครึ่งฝั่งเลยครับพี่น้อง หลังจากพี่น้องเคยเบิ่งผมใส่เบ็ดครับ น้ำมันแห้ง มันแห้งครับ ตอนนี้ก็น้ำก็มาทางเทิงครับ ไหลมา ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ครับ เกือบครึ่งฝั่งแล้วครับ มื้อนี้ก็ผมมาเอาเฮือครับ มาเบิ่งเฮืออยู่ซี่ครับ เบิ่งเฮืออยู่ซี่ครับ ว่ามันโล่มครับ ยังอยู่นะครับ ยังดีอยู่ครับ ครับ อันนี้ก็น้ำก็ล้นเขื่อนยางข้างใต้แล้วครับ ก็เริ่มไหลมาครับ ขึ้นไวเติบอยู่ครับ ขึ้นแฮงอยู่
หมด
ขายกิโลจักร้อยเนี่ย
ตกเด้อ
โลละสอง
200
เล็กน้ำ
คันขายให้ลุงแก่ 300
แม่
เออ
เป็นตาขาย อยากได้ 400
อันนี้พูดว่าผู้ใดสั่งแล้ว
ไปหาแค่คนสิเอา
นั่นคนนั้นอยากได้หลาย
คนไหน
นั่น ไปค่อยซื้อเอา 300เข้ามาเดี๋ยวนะ
ไม่ค่ะ ได้หลายเนาะอยากได้400ตัว
ฮะ
ขึ้นอีก400
400
ว่าหันสามมันนี่ขึ้นสี่แล้ว
โอ้ยเฮ็ดมุนๆจังซี่สิขายยังแพงเด้นี่
ว้าบ่มุนเด้อนั่นน่ะมีแต่ดอกงามๆด้วย
เอ๊ะจังหวะเห็นหมุนนอน
นี่เฮ็ดบ่มุน
เอ้ามุนก็เอาออกแล้วนั่นน่ะ
นะ
เจ้าจะได้งามไปขัดอายุปลา
บ่ ขี้ดินเด่นขูดขานั่นก็200เลย
เออ
ดิ้นดิ้นกูดกลาง
สั่งดินขาย
บ่มีกาแฟกินแม่ก็ต้มน้ำแล้วแหม่ ต้มน้ำแล้วล่ะสิอัน หากาแฟบ่มี ไรแต่ยาไปซื้อ
อันนี้ก็ป่นเห็ดวันนี้
ป่นเห็ดผัดเห็ด
ป่นเห็ดผัดเห็ด
ผัดเห็ดโอ้คือแซ่บแท้เนาะ
ปนกับผัก
แซ่บ
ป่นเห็ดนี่ เจียวหยังผักหยังเนาะแซ่บเนาะ
บ่มีผักเลยเนี่ยผัก
โอ้ยผัก
บ่มีผัก
กระเฉดนั่นแหล้วผักกระถินนั่นล่ะมันบ่ได้ไปหา
ให้ใส่ผักขะแยงบ่นี่
บ่
ผักกะแยง
โอ้ใส่ผักขะแยงมันถือกันคักเลย
บ่ มีเวลาไปหา
เพิ่นบ่มักยายน้อยแล้วบ่มัก
เออ มักแล้วนี่มันถือกัน
เขาก็ว่านั่นเขาก็ไปให้ไปเก็บมา กินกับเอา
โอ้
มาสิกินกาแฟเหรอพี่น้อง
กินไปชูกำลัง
ปวดหัวเลยนี่บ่ได้กินกาแฟนี่
อึดหลับอึดนอนเด้มาหาเก็บเห็ด ไต่เห็ด
เออกับกันไปแบบเมื่อกี้มันหลายที่
นี่ยังสิออกไปตัดเขาอยู่